กราบนมัสการหลวงตากราบครูบากราบแม่ชีและกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ หลวงตาก็เมตตาเทศสอนพวกหนูหมดแล้ว ค่ะเอ่อ
เทศสอนหมดแล้วก็เอวัง ก็ไง
<laughs> อยากจะขอบคุณหลวงตาค่ะขอบคุณ ที่ผ่านมาหนูก็ปฏิบัติผิดหมดทุกอย่างเลยค่ะหลวงตา ถึงมาถึงตอนนี้ สิ่งที่หนู ได้ฟังธรรมจากหลวงตาแล้วก็ สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ คือทุกอย่างเริ่มต้นมาจากความไม่มี ส่วนสังขารทุกอย่างที่เกิดขึ้น เขาเกิดตามมาทีหลัง และหนูก็แค่ลงไป เป็นเมฆเหล่านั้น หนูแค่อยากให้เมฆแต่ละก้อนหายไป จากความ จำในธรรมะ ที่หนูเรียนมา แต่หลวงตาบอกว่า สังขาร เมฆทุกก้อนที่เกิดมา เขาเกิดเองแล้วเขาก็จะดับไปเอง
ถูกต้องแล้วสังขารเขาก็เกิดเขาเองดับเอง คือเหมือนเมฆอ่ะ เขาลอยมาบางพระจันทร์วันเพ็ญสิบห้าค่ำหรือพระอาทิตย์ที่เปรียบเหมือนจิตเดิมแท้ประภัสสรน่ะ ไม่ใช่หน้าที่ ของใคร ไม่ใช่หน้าที่เรา ที่จะเหาะขึ้นไปเป็นฟ้าแล้วไปกวาดเมฆไม่บางพระอาทิตย์พระจันทร์ไม่ใช่หน้าที่เรา เหมือนอวิชชากิเลสตัณหาอุปทานเป็นแขกจรมาเหมือนเมฆมาบัง จิตเดิมแท้หรือใจเดิมแท้ที่ประภัสสรเหมือนดังพระอาทิตย์หรือพระจันทร์เพ็ญสิบห้าค่ำไม่ใช่หน้าที่เราที่จะเหาะ เข้าไปในใจเราแล้วไปกวาดเมฆที่มาบังจิตใจเรา เหมือนกับ ในธรรมชาติอ่ะ เมื่อมีเมฆมาบังพระอาทิตย์หรือพระจันทร์อย่างวันนี้เป็นครึ้มไปหมดเลยเพราะเมฆฝนมาบัง ลอยมาแต่ละก้อนไอ้ของเก่าลอยไปของใหม่ก็ลอยเข้ามา ไม่ใช่หน้าที่เราที่เห็นความจริงอย่างนี้แล้วเราก็เหาะขึ้นไปไปกวาดเมฆให้หมด ไม่อยากให้มีเมฆ บางพระอาทิตย์หรือพระจันทร์วันเพ็ญสิบห้าค่ำที่เปรียบเหมือนจิตเดิมแท้หรือใจเดิมแท้ของเรา ไม่ใช่หน้าที่เราจะไปเหาะขึ้นไปนี่กรณี เช่นนี้ จะต้องเรียนรู้จากธรรมชาติความจริงนี้เมื่อมีอวิชชากิเลสตัณหาอุปทานขณะจิตขณะจิตที่ เมื่อกี้ที่พุทธพจน์ที่อ่านมาแล้วนั่นว่า จิตเดิมแท้ประภัสสร แต่เศร้าหมองไปเพราะว่า อุปกิเลสเหมือนแขกที่จรมาในภายหลัง อวิชชากิเลสตัณหาอุปทานจรมาในภายหลัง แล้วก็จรไปแขกจรน่ะแขกขาจร เขาจรของเขาไปเองเพราะเขาเป็นแขก เขาไม่ใช่เจ้าของบ้าน เขาเป็นแขกที่จรมาเป็นขาจรเขาก็ต้องจากไปไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่เขาไม่ใช่เป็นเจ้าของบ้าน นี่หนึ่ง ให้ชัดเจนที่ใจ จริงๆรู้แจ้งที่ใจจริงๆว่าอวิชชากิเลสตัณหาอุปทานเนี่ยแม้จะเป็นกิเลสขนาดไหนก็ตามทุกข์ยากลำบากขนาดไหนก็ตาม เขาเป็นแขกขาจรมาในภายหลังเขาเป็นแขกไม่ใช่เจ้าของบ้าน แต่ใจอะใจแท้ใจบริสุทธิ์เป็นเจ้าของบ้าน ไม่ต้องจรไปไหนคือพระอาทิตย์พระจันทร์น่ะก็สว่างอยู่อย่างนั้นแหละ แต่ที่จรมามันคือเมฆ ดังนั้นเราผู้รู้ว่ามีอะไรมาบังใจ เป็นอวิชชากิเลสตัณหาอุปทานขณะจิตเทียบได้กับเราเนี่ย ได้มองเห็นเมฆมาบังพระอาทิตย์พระจันทร์ไม่ใช่หน้าที่เราจะไปกวาดเมฆ ไม่ให้มีเมฆนี่เราปฏิบัติผิดก็ใจผิด เราทำหน้าที่ช่วยใจ เดิมแท้ของเราไม่ให้มีเมฆบัง เราไปทำหน้าที่ ช่วยใจไม่ให้มีเมฆบัง แต่แทนที่เราจะมีปัญญา รู้แจ้งว่า อวิชชา กิเลสตัณหาอุปทานยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเราของเราเนี่ยที่อยากให้เป็นอย่างนู้นอยากให้เป็นอย่างนี้ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นไม่อยากให้เป็นอย่างเงี้ยอยากได้อยากเอาอยากเป็นไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นไม่อยากให้เป็นอย่างเงี้ยเนี่ย มันเป็นแค่เมฆลอยมาหนึ่งขณะจิตแล้วมันลอยมาแล้วก็ลอยไปเองเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองเกิดเองดับเอง มันไปเองมาเองไปเอง ไม่ใช่หน้าที่เราไปช่วยกวาด แล้วหน้าที่ไม่ใช่หน้าที่เราไปช่วยกวนไปช่วยกันไม่ให้มีเมฆ ลอยมาไม่และไม่ใช่หน้าที่เราเนี่ยไปช่วยกวาดเมฆที่ลอยมาแล้ว นี่สำคัญที่สุดต้องไม่เคยลืมเลือนไปจากใจเลยไม่ใช่หน้าที่เราไปช่วยกวาดเมฆและไปช่วยกันไม่ให้มีเมฆ คือสรุปแล้วคือไปช่วยใจ ไปช่วยจิตเดิมแท้ของเรา ให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง เพียงแต่เรารู้ความจริงด้วยใจ ว่าเมฆมันมาเป็นขาจรอวิชชากิเลสตัณหาอุปทานยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเราของเราเป็นขณะจิตขณะจิตที่ไปยึดนั่นอยากนั่นอยากนี่ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นไม่อยากอย่างนี้ ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นไม่อยากเป็นนี้อยากได้อยากเอาอย่างนั้นอย่างนี้อยากเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่าง อันเนี้ยมันเป็นแค่เมฆหนึ่งขณะจิตหนึ่งขณะจิตไม่ใช่หน้าที่เราไปช่วยกวาดไม่มีเมฆ ไม่มีความอยาก ถ้าเราอยากไม่มีความอยากมันก็คือเมฆก้อนเรากลายเป็นเมฆก้อนใหม่ในขณะที่เราอยากไม่มีความอยากไปช่วยกวาดเมฆ อยากไม่มีเมฆก็มันก็กลายเป็นเมฆก้อนใหม่เราเองกลายเป็นเมฆก้อนใหม่ทุกเมฆทุกขณะเราก็เห็นว่ามันเราเนี่ย ที่อยากไม่มีความอยากอยากไม่มีเมฆเราเองขณะที่มีความอยากนั้นเป็นเมฆซะเองแล้วมันก็ลอยไป เออเราเองที่เป็นเมฆซะเองมันก็ต้องลอยไปมันลอยมาแล้วก็ลอยไปเราไปยิ่งอยากไม่มีความอยากดังนั้นไอ้ที่เราอยากไม่มีเมฆมันก็ต้องเป็นของเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองไม่ใช่มีหน้าที่เรา จะไปอยากไม่มีเมฆ ดังนั้นถ้าเราไปอยากให้มีเมฆเราหลง ตัวเองกลายเป็นว่าเราอะอยากไปกวาดเมฆแต่เราอะ ไปเป็นเมฆก้อนใหม่มาบังเอง เรากวาดเมฆก้อนเก่าก็ออกไปแต่เราไปเป็นเมฆก้อนใหม่มาบังใจเราเองเนี่ยเรื่อยไปด้วยความไม่รู้ก็จึงเรียกอวิชชาโง่จริงๆเนี่ย เมื่อไหร่ที่จะฉลาดโผล่ขึ้นมาจริงๆเอ้า ไอ้ที่เราจะไปช่วย ใจให้ไม่มีเมฆ มาบัง ไอ้เราก็คือเมฆก้อนใหม่นี่หว่าเป็นแขกขาจรดังนั้นเราไม่ใช่ของแท้ของแท้คือใจ เจ้าของบ้านที่แท้จริงอ่ะคือใจ ใจที่ไม่มีตัวตนไม่มีเจ้าของนั่นแหละนั่นแหละคือของแท้ แต่ไอ้ที่มีตัวตนมีเจ้าของอะไรเป็นเมฆทุกทุกทุกปัจจุบัน นี่หนึ่งละ สองประการสำคัญที่สอง เมื่อไม่มีไม่มีหน้าที่ของสังขารต้องไปช่วยดับสังขารไล่ดับสังขารไม่มีเมฆ ไม่ใช่หน้าที่ของสังขารความคิดความรู้สึกเป็นเราเป็นตัวเราของเราที่จะไปช่วยดับสังขารไปช่วยดับไม่ให้มีสังขารไม่มีอวิชชากิเลสตัณหาอุปาทาน มันก็เป็นเมฆก้อนใหม่ก้อนใหม่ด้วยความรู้แจ้งแบบนี้จากใจ สอง ไม่ใช่หน้าที่ของใจที่จะช่วยใจให้บริสุทธิ์ เดิมเนี่ยเป็นคิดว่าเป็นหน้าที่ของสังขารหน้าที่ของเรา ที่จะไปช่วยใจเมื่อไรที่เราคิดจะไปช่วยใจให้บริสุทธิ์มันก็คือเอาเมฆไปบางเพิ่ม สองไม่ใช่หน้าที่ของใจที่จะช่วยใจไม่ให้มีเมฆ หรือจะไปทำลายเมฆ เพราะใจอ่ะ เปรียบเหมือนพระอาทิตย์หรือพระจันทร์มันเป็นสิบห้าค่ำเขาไม่เคยต้องมีหน้าที่มาทำลายเมฆ แต่เมฆอะมาลอยผ่านไปเองมันมาแล้วมันผ่านไปเอง ไม่ใช่เมฆหายไปเพราะอาทิตย์เพราะพระอาทิตย์หรือพระจันทร์อะไปจัดการไปกวาดเมฆ ดังนั้นใจเดิมใจแท้ไม่มีหน้าที่ต้องช่วยตัวเอง อันแรกสังขารเนี่ย ไม่มีหน้าที่เอาสังขารไปกวาดเมฆ แต่เห็นได้ใจรู้ได้ใจสัจธรรมความจริงว่ามันมาแล้วมันไปเอง เราอยากให้มันมีเมื่อไหร่ว่าอวิชชากิเลสตัณหาอุปาทานสังขารทั้งมวลเนี่ยมันเกิดเองกระดับเอง สังขารทั้งที่เป็นกิเลสและสังขารทั้งไม่เป็นกิเลสก็มันก็เกิดเองดับเองทั้งนั้นแหละ เราไม่อยากให้มันเกิดเมื่อไหร่อ่ะมันเกิดเองดับเองก็ไปเองไม่ใช่หน้าที่เราหน้าที่เราก็คือที่เราไปช่วยมันทุกบทเราก็เป็นสังขารนะ แล้วเราก็ไปบัง ใจเดิมใจแท้เราเป็นเมฆก้อนใหม่เรื่อยไป สองเข้าใจผิด เอาใจช่วยใจ พยายามเอาใจช่วยใจให้บริสุทธิ์ แล้วทำใจให้มันว่างๆไว้ ไม่มีความคิดอารมณ์อะไรมีเมฆมาบังเลยทำให้มันว่างๆไว้ ทำใจให้มันว่างๆไว้มันจะได้ไม่มีเมฆไม่มีไม่มี แขกขาจรมา เหมือนกับ บ้านเราห้ามคนเข้ามาไปยืนกันไว้หน้าบ้านตลอดเวลา มันทำได้ไหมอย่างนั้นน่ะ ไม่ได้ เหมือนกับพระอาทิตย์หรือพระจันทร์เพ็ญมันไปคอยกันน่ะ ไม่มีเราไปช่วยกวาดเมฆแต่พระอาทิตย์หรือพระจันทร์น่ะที่เป็นจิตเดิมแท้มากวาดเองมากันเองไม่ให้มีเมฆมาบังหน้าบ้านไม่มีเมฆมาบังหน้าบ้านมันจะได้ไหม พระอาทิตย์หรือพระจันทร์เพ็ญก็ไม่เคยต้องมา มากวาดเมฆออกไปแล้วมาคอยกันไม่ให้มีเมฆ คือเอาเอาวิชากิเลสตัณหาอุปทานมาบังใจ มันก็ทำไม่ได้ มันก็ทำไม่ได้ พระอาทิตย์หรือพระจันทร์เพ็ญสิบห้าค่ำที่เปลี่ยนเปลี่ยนจิตเดิมแท้ก็คงเป็นอยู่อย่างนั้นแน่เขาก็เป็นอยู่อย่างนั้นแน่ แต่อวิชชากิเลสตัณหาอุปทานเมื่อกี้ที่ท่านบอกว่าไปแขกขาจรมาที่พระเจ้าตรัสไว้ในในพระสูตรอะไปแขกขาจรมาแขกขาจรมันมาแขกขาจรมาแล้วก็ต้องไปเองเพราะไม่ได้เป็นเจ้าบ้านมันไม่ใช่จิตเดิมแท้ มันมาแล้วก็ต้องไปเองมาแล้วก็ต้องไปเอง ไม่ใช่หน้าที่ ที่เรา ไปช่วยเมฆไปช่วยกวาดเมฆและไม่ใช่หน้าที่ของจิตเดิมแท้ที่จะช่วยกวาดเมฆรักษาตัวมันเองให้บริสุทธิ์ไม่ให้เมฆมาบังหน้าบ้าน ไม่ใช่ทั้งสองหน้าที่นี้ ไม่ใช่หน้าที่ของเราที่เป็นอวิชชากิเลสตัณหาอุปทานเพราะว่าถ้าเป็นหน้าที่ของเราเราไปช่วยกวาดไอ้เราเนี่ยที่รู้สึกเป็นเราเป็นตัวเราของเราที่ไปช่วยกวาดมันเป็นมันเป็นอวิชชากิเลสตัณหาอุปทานที่คิดรู้สึกเป็นตัวเราแล้วเราว่ามีตัวเราที่ไปช่วยได้จริงไอ้ตัวเราก็เลยเป็นเมฆก้อนใหม่ไปบังเอง แต่เข้าใจผิดว่าใจอ่ะมันสามารถช่วยใจได้ เอาเราไม่ช่วยหลวงตาบอกว่าเราช่วยไม่ได้ เรารู้ยังไงว่ามีเมฆมาบังแต่เราก็ช่วยช่วยกวาดไม่ได้ แต่เราไม่ได้แต่ให้ใจมันช่วย ให้ใจมันมันอยากให้ใจมันบริสุทธิ์แล้วทำใจให้มันว่างๆไว้เลยไม่ต้องเราช่วยแต่ทำใจให้มันว่างๆไว้เราไม่ต้องไปช่วยกวาดเมฆแต่ไปทำที่ดวงอาทิตย์ที่ดวงจันทร์เลย ไม่ต้องทำที่เมฆละ ทำที่เมฆหลวงตาบอกทำไม่ได้ เมฆมันลอยมาแล้วไปเองเราไปทำที่ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์เลยคือทำให้ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์มันว่างๆไว้ ตลอดเวลา อืม มันได้ไหมเนี่ย มันปรุงแต่งหลายคนทำแบบนี้จะเป็นโรคเอ๋อนะ จะเป็นโรคประสาทไปเลย เนี่ยมันทำไม่ได้ คือ ใจที่เปรียบเหมือนพระอาทิตย์พระจันทร์เนี่ยเขาก็ประภัสสรังจิตตางเขาประภัสสรอยู่นั่นแหละ เขาก็ไม่ต้องช่วยเขาไปประภัสสร แต่ใจแท้ใจบริสุทธิ์ประภัสสรเนี่ย มีใครไปปรุงแต่งเขาอะ หรือไปไปช่วยกวาดเมฆหรือไปปรุงแต่งที่ตัวเขาเลยมาจะช่วยแต่งตัวให้ว่างๆมาจะช่วยช่วยใจให้มันว่างๆมาช่วยแต่งตัวให้ให้มันว่างๆ คือเดิมเนี่ยไปไปแต่งไปปรุงแต่งที่ที่เมฆช่วยกวาดเมฆแต่ไม่เอาละหลวงตาบอกว่ากวาดเมฆไม่ได้ไปช่วยไปช่วย เอาวิชากิเลสตัณหาที่มาบังเมฆแต่ละขณะไปช่วยไม่ได้ไปแต่งที่พระอาทิตย์เลยเหมือนกับไปแต่งที่พระจันทร์พระอาทิตย์แต่งที่จิตเดิมแท้เลยไปแต่งที่ที่เขาเลย แต่งองค์ทรงเครื่องให้เลย ให้มันว่างๆไว้ไม่ต้องคิดอะไรเออเออ ถ้าใจจิตเดิมแท้พูดได้นะจะบอกมึงไม่ต้องมาช่วยกูหรอก มึงนี่ยุ่งที่สุดอ่ะมึงเป็นตัวปรุงแต่งอวิชชากิเลสตัณหาอุปาทานที่มาช่วยกูกูบริสุทธิ์ผุดพองอยู่แล้ว แต่มึงกันแน่เมื่อไหร่ที่มึงมายุ่งยุ่งมาช่วยมาช่วยกวาดเมฆหรือมาช่วยแต่งตัวให้กูให้กูว่างๆเนี่ยกูก็ดำมืดไปจนหมดอ่ะมันบาบางบาบางกู เนี่ยบาบางกูหมดเลยบางหน้าบ้าน เนี่ยเห็นไหมหน้าบ้านของใจ เนี่ยถ้าเราเข้าใจด้วยใจแบบเนี้ยเออมันมันเปรียบเทียบไปฟังไปหมดแล้วเนี่ยเขาเพื่อให้มันเข้าใจง่ายๆ ในการปฏิบัติอ่ะโอ้มันจะได้ไม่ ปฏิบัติผิดๆถูกๆถ้าเราไม่ทำความเข้าใจมันก็ปฏิบัติผิดๆถูกๆเดี๋ยวก็ไปช่วยกวาดเมฆ เดี๋ยวก็ไปช่วยแต่งองค์ทรงเครื่องให้จิตเดิมแท้ให้มันว่างๆมันผิดทั้งนั้นแน่เมื่อไรมีเราไปแต่งองค์ทรงเครื่องให้พระอาทิตย์มันก็กลายเป็นเมฆไปบังเขาอีกอ่ะ บังจิตเดิมแท้อีก เมื่อไหร่ไปช่วยกวาดเมฆมันก็เป็นเมฆก้อนใหม่ไปบังอีกคือถ้ามีตัวเราไปยุ่งเมื่อไหร่อ่ะมันบังหมดเลย เป็นเมฆทันที ว่าเรามันคือเมฆ เมื่อไหร่ที่เราคิดถึงตัวเราของเราแล้วเราจะไปเอาไปได้ไปเป็นอะไรอยากเอาอยากได้อยากเป็นอะไรหรือไม่อยากให้มันเป็นยังไงทุกปัจจุบัน เรานี่แน่คือเมฆ เราก็ไม่รู้ตัวตั้งทีว่าเราคือเมฆแขกขาจร แต่เราคิดรู้สึกเป็นเราเป็นตัวเราของเราเราคิดว่าเราเนี่ยคือของจริง แต่ที่จริงที่เราคิดถึงตัวเราแล้วเอาตัวเราไปคิดถึงนิพพาน ไอ้นั่นแหละคือขาจร ไอ้เรานี่แหละขาจร แต่เราคิดว่าเราคือของจริง เนี่ยมันมั่วแบบนี้ปฏิบัติอ่ะมันมั่ว ไม่ฟังพระพุทธเจ้ามันเลยมั่วคิดเองเออเองทำเองคิดเองเออเองทำเองเลยมั่วมากๆเลย ปฏิบัติกันมั่วๆเนี่ย ฉะนั้นถ้าเข้าใจอย่างนี้แล้วเออต่อไปก็ได้ไม่มั่ว อ่าดีแล้ว สนใจปฏิบัติกันอายุยังน้อย ก็สนใจได้ทำปฏิบัติธรรม ก็ดีมากแล้วมันดีมากหลายแล้วน่ายกย่องน่าสรรเสริญ เนี่ยแม้แต่พุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ พ่อแม่ครูอาจารย์ท่านมีชีวิตอยู่ท่านก็จะยกย่องในใจแม้แต่ท่านไม่พูดออกมาก็ยกย่องว่าเป็นผู้ที่ขยันหมั่นเพียรดีเป็นผู้มีสติสมาธิปัญญาศรัทธาความเพียรดี มีหิริโอตตัปปะมีขันติดีมาก เออก็จะยกย่องแต่แม้แต่ว่าท่านไม่ชอบพูดไม่ชอบสรรเสริญยกย่องยกยอแต่ใจของท่านก็รู้ดีว่าไอ้นี่มันสุดยอดไอ้คนนี้มันสุดยอด สุดยอดเป็นผู้ที่ขยันหมั่นเพียรดี ดีแล้ว อืม งั้นก็ให้ปฏิบัติให้ดีนะ